แฮมแหมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Kingdom Classic part ที่ 2 แล้วนั่นเองเนาะแหมเรามาลุยกันต่อดีกว่าคือแบบ พอยิ่งเล่นยิ่งมันแฮะมันเป็นเกมเก่าที่ซื้อมาตั้งหลายปีโดยที่เราไม่ได้เล่น ไม่รู้ทำไมลืมหรือเราตั้งใจเรียนก็ไม่รู้แหมพูดเหมือนดิบดี <laughs> พูดเหมือนตัวเองกำลังตั้งใจเรียน เดี๋ยววันนี้ของเราจะเก็บเงินมาอัปเกรดบ้านเมืองก่อนฮะไม่ได้ฮะประชากรเยอะเราต้องอัปเกรดละ แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดป้อมด้วยเพราะว่าตอนนี้โอ้โหดูตัวเลงโคตรหง่อยเลยฮะ คือตอนนี้ป้อมเราแบบ ถ้าอัปเกรดบ้านเมืองคิดว่าอะไรหลายๆอย่างน่าจะเยอะขึ้น เพราะว่าตอนนี้เรามีช่างเยอะมากเลยฮะ ไม่มีอุ้ยมีตังค์ให้เราด้วยขอบคุณครับทำไมราชาอย่างเราต้องมาเดินเก็บสวยเองทำงงมากเลย เดี๋ยวฮะเดินกันเพลินๆนะท่านผู้ชม ระหว่างนี้รอก่อนนะรอเงินนะไม่ได้ไปไหนเลยฮะเพราะว่ากษัตริย์ออกไปไหนไม่ได้จริงๆเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายฮะออกไปไหนไม่ได้ฮะ อุ้ย เงินเยอะมากเงินเยอะมากสังเกตได้ยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9สวยเอ้ยนี่แหละบ้านนี่แหละอาหารชาววังเร็วเรา อาหารช่างทั้งหลายจงประกอบ เอ้ยผู้ใหญ่บ้านนี่มัน กระต๊อบนี่หว่า ก็บ้านแหละก็เรียกว่าบ้านได้แหละถ้าเทียบกับตามยุคสมัยแล้วน่าจะเรียกว่าบ้านได้แหละ ถ้าอย่างนั้นถ้าพื้นที่มันกว้างขึ้นแสดงว่า มันต้องมีอะไรขยาย ไม่มีเลยเว้ยเฮ้ย อ๋อไอพวกนี้อมเงินอีกแล้ว อุ้ยโอ้ยนี่ใช้กี่เหรียญอะ5 9เหรียญเหรอตอนนี้โหจะหาเงินถุงคนถังมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย แล้วกวางอ่ะจะทำยังไงให้มีกวางเยอะๆ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องจ้างเอง2 คนมานี่แล้วก็เดินมาเร็วๆเฮ้ยไอ้นี่อมเงินคนอื่นอีกแล้ว โอ้โหพอได้เงินเสร็จมันแต่งตัวดีขึ้นมาทันทีเลยนะท่านผู้ชมแหม ไปฮะ ตอนนี้ปัญหาคือมันจะไล่กวางยังไงอ๋อเราต้องต้อน อ๋อนี่คือหน้าที่เราต้องต้อนกวางเองด้วยนะ คือถ้าเป็นกระต่ายยิงได้เลยแต่ถ้าเป็นกวางคือต้องต้อน หน้าที่ไหมเนี่ย หรือเงินทำหน้า ทำธนูก่อนนะ หรอนี่เราต้องต้อนกวางเองเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวข้างนอกคืออะไรอ่ะ เฮ้ยงานทำเหมืองอันนี้6ลูกศร6ทำไมอ่ะทำไมแล้วทำไมต้องทำป้ายด้วยเนี่ย ทำทำไมอ่ะ ไปฮะ แต่ทางซ้ายถ้าจำไม่ผิดมันตันไม่ใช่หรอ ใช่ไหมเพราะว่าป้ายมันเขียนอยู่ว่า Kingdom ดังนั้นเราจะไปทำไมนะไปทางขวาดิ แต่ตอนนี้ไม่มีเงินนะท่านผู้ชมตอนนี้ต้องใช้เงินมากเลย ทำยังไงถึงเราจะรวยๆด้วยขุดต้นไม้อ่ะ ไม่มีตังค์นะฮะ ไปแล้วเจ้าม้าสีหมอก ตอนนี้อัปเกรดบ้านก็ยิ่งใหญ่แล้วชาวช่างเยอะไปปะ แต่ก็น่าจะดีอยู่มั้ง เพราะมีชาวช่างเยอะทำให้สร้างอะไรได้เร็วๆขึ้น อ๋อ ปลูกผัก อ๋อเจ้าพวกนี้ทำผัก คือชาวไร่ อ๋อเคียวพวกนี้คือชาวไร่ อ๋อ นี่คือแหล่งหาเงินนี่ว่า อ้าวทำดิครับแหมชาวไร่ จบเลย ก็คือประชากรเยอะขึ้นก็ต้องทำ พืชผักสวนครัว แล้วระหว่างทำพืชผักเราก็ต้องมีนักธนูเพื่อ กันใช่ไหมกันพื้นที่แบบเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรอะกันมันมาทำร้ายเรานั่นเองเนาะ แต่ตอนนี้เราจ้างนักธนูมาเยอะแล้วหมายความว่าตอนนี้ไปตรงนี้มันมืดจังอะ ไม่มีเงินอีก อันเนี้ย นี่โหอันนี้ก็ใช้เยอะ โอเคเข้าใจแล้วงั้นแสดงว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ทำตาน้ำ เพื่อปลูกผัก เราลืมปัจจัยหลักไปได้ยังไงเนี่ย ใช่ไหมปัจจัยหลักคือพวกอาหารซะส่วนใหญ่มันมีฟาร์มให้อยู่ตรงนี้พอเราทำตาน้ำได้เสร็จเราก็ปลูกผักได้ คิดไม่ถึง ถ้างั้นเราก็ต้องทำตัวเคียวไว้เยอะๆฮะเพราะจะได้ทำอาหารเก็บเกี่ยวใช่ไหม หมายความว่าเราต้อง ขี้เกียจอะอัพบ้านได้ไหม โอ้อัพบ้านไม่ได้แฮะเพราะรู้สึกเหมือนบ้านตอนนี้น่าจะใหญ่สุดได้แค่นี้ ถ้างั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ อุ้ยวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่8วันที่8เองเก็บสวยเอ้ยเงินเยอะเฮ้ยเงินเยอะเงินเยอะ ถ้างั้นนี่เลยจ้างทำเคียวฮะ จ้างเพื่อทำเคียวใช่ไหม1 2 3 4 5แล้วเราก็จ้างคนงานเพิ่มมาอีก2คนจะไปหาเงินไว้ที่ไหนเนี่ยไม่รู้ฮะ ไปแล้วเราไพร่ทั้งหลายมานี่ โอเคฮะเดี๋ยวผ่านค่ำคืนนี้ไปเดี๋ยวเราจะวิ่งไปแบบสุดขวาเลยครับเพราะตอนนี้เราคิดว่า เราน่าจะทำฟาร์มกันได้เรื่อยๆแล้วล่ะ หลังจากนั้นเราก็น่าจะอัปเกรดตาน้ำตรงนี้สักหน่อยฮะเพื่อที่ทำ แร่ทรัพยากรได้เยอะขึ้นตอนนี้เรามีนักธนูแบบประร่ำประเหลือฮะ ใช่ไหม เขามาเพื่อทำฟาร์ม ส่วนคนนี้ หินมันหน้าตามันเปลี่ยนไหมท่านผู้ชมหินนะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้มันไม่ใช่ก้อนหินแล้วมันกลายเป็นอะไรไปแล้วอ่ะ ไอ้นี่หรอกังหันน้ำหรอ ใช่ไหมเหมือนแบบสูบน้ำขึ้นมาทำผัก คิดว่าใช่ เยี่ยมเลยอุ้ยตังอ้าวเฮ้ยไอพวกนี้อมตัง ไปเอาตังขึ้นมาเอาตังมาอย่าเนียนไอพวกนี้อย่าเนียนอย่าเนียนรีอาด ไอเนี่ย มัน จะมาเนียนขโมยตังเราไม่ได้ อันนี้ธนูหรือว่าบ้านมันใหญ่ได้แค่นี้ น่าจะได้ไหนอ่ะ <laughs> แล้วก็ โอ้ใช้6เหรียญพอไหมอ่ะ4เหรียญเอง พวกเองใครอมเงินอยู่จงเอามาให้หมดกษัตริย์ผู้นี้กำลังจะไถตังฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเราเก็บเงินตรงนี้แล้วไปทำตาน้ำมันจะได้เพิ่มขึ้นไหมมันคิดว่าบ้านเมืองน่าจะใหญ่ขึ้น คิดว่าน่าจะใหญ่ขึ้นได้ เยี่ยมเลยถ้างั้นเรามาทำตาน้ำตรงนี้ดีกว่า อันนี้ใช้เท่าไหร่4 5ใช้9ตอนนี้เรามี4ถ้าจ้างคนงานอีก1คนล่ะ เราจะจ้างคนงาน อีก1คนตอนนี้เราจะมีทั้งหมด3เหรียญถูกต้องไหม นี่เรามี3เหรียญ ถ้าได้จากคนงานเราก็จะมาทำตาน้ำตรงนี้ เยี่ยมไปเลยฮะท่านผู้ชมเพื่อที่จะได้ปลูกผัก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะปลูกผักมัน เอ๊ะ เอาปลูกผักแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย อ๋อไอ้นี่อีกาและไอ้นี่อะไรอ่ะ เห็ดเหรอ อ๋อแล้วถ้าเกิดพอมันมืดใช่ไหมเราประชาชนมันจะเข้ามาในกำแพงของเราทันทีเลย เฮ้ยทำงานได้ดีมากแต่เองอยู่ไหนเนี่ย เร็วพ่อหนุ่มผู้จ้างวาน เดินเร็วๆหน่อย เร็วฮะกษัตริย์รออยู่ <laughs> ไปเร็ว เดินเร็วๆได้ไหมเนี่ยเจ้าไพร่ อย่าให้กษัตริย์อย่างข้าต้องโกรธเร็วๆแล้วก็หยิบเคียวไปทำงานซะนะ ดีมากเองมีตำแหน่งเป็นไพร่ หลังจากคืนนี้เป็นต้นไป เฮ้ยตัวอะไรอะ โอ้กำแพงคิดว่ากำแพงพังซะแล้ว อ๋อแต่เราจ้างนักธนูมาเยอะเพราะงั้นไม่มีปัญหาฮะคิดว่าไม่มีปัญหาเลย ธนูมันแบ่งซ้ายขวาอยู่แล้วไง เกมถือว่าเป็นเกมที่ทำระบบมาดีเหมือนกันนะมันแบ่งประชากรให้เรียบร้อยเลย เฮ้ยใกล้เช้ายัง วันที่9วันที่9แล้วเอาเงินมาให้ข้า อุ้ยเงิน ไปฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราไปทำตาน้ำกันดีกว่า เพื่อที่ทำปลูกผักสวนครัว กิ้ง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 ตุ้ม เอ้ยเร็วระ เราช่างฝีมือทั้งหลาย จงมาทำพื้นที่ของข้าให้อุดมสมบูรณ์เสีย ตุบตับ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 ตุบ เอ้ยนี่มัน โอ้ยสุดยอด เฮ้ยมันโคตรอลังการนะท่านผู้ชม เหลือ1เหรียญแล้วอ่ะ1เหรียญเราไปไหนได้บ้าง เหมือนก็ว่าเราต้องค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆอะครับถ้าเกิดเราไปทางขวาสุดเลยใช่ไหม มันจะกลายเป็นว่า ไงเจ้าไพ่ อยากทำงานกับข้าหรือ อ่ะเอาตังไปแล้วก็เข้าเมืองเข้าไปซะ ไปฮะเราวิ่งขวาสุดฮะเอ้ยแต่เราไม่มีตังค์ เราถ้าเกิดเราโดนโจมตีกษัตริย์อย่างข้าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าไปกลัวฮะ แต่มันมีดันเจียนอะ ถ้าเราไม่มีตังค์เราเหมือนแบบเราพลังชีวิตของเราขึ้นอยู่กับตังค์ เหมือนกับชีวิตของคนที่ต้องขึ้นอยู่กับตังค์ฮะ ถ้า ไม่ไปก็ได้แหมถ้าคำรามขนาดนี้จะดุไปไหน <laughs> กลับกันแหละ คือมันเหมือนกับว่าเราต้องค่อยๆสร้างค้ามาเรื่อยๆป่ะเพื่อที่ขยายอาณาจักรของตัวเองอะนะ คิดว่า ไงฮะท่านผู้ชม คิดว่ากษัตริย์อย่างเรา อาจจะต้องค่อยๆไปที่หลังฮะ เราจะล้ำเส้นไปแบบนี้ไม่ได้ อ้าวเฮ้ยอ้าวเองทำไมพวกเองมีตังค์ด้วยอ้าวมีตังค์หล่นใหญ่เลยคราวนี้ โอ้ยโอ้ยเอารวยกันทุกคนเลยเอ้ยนี่พวกเองอมเงินกันเหรอเนี่ย เฮ้ยอัปเกรดตานาไม่ได้แล้วแสดงว่าเราต้องไปทางอื่นแล้วเพื่อน ไปฮะไปฮะวิ่ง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  เราต้องไปอัปเกรดทางซ้ายแล้ว อัปเกรดป้าย1 2 3 4 5ไม่รู้ว่าป้ายมันอัปเกรดทำไมแต่อัพไปก่อนก็ได้ มันเหมือนกับว่าเป็นป้ายบอกทาง ว่าให้ชาวเมืองมาที่เมืองเราได้นั่นไง นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย เครื่องยิงเหรอ เอ้า มีเครื่องยิงเฉย เหมือนแบบถ้าสร้างซ้ายก็จะอยู่ซ้ายสร้างขวาก็จะอยู่ขวาอย่างนี้ป่ะฮูเรหุย ฮูเรหุย ฮูเรหุยไปเร็วกษัตริย์อย่างข้ากำลังอารมณ์ดี มันเอาเครื่องยิงไปทำอะไร ถามได้ไงก็ต้องมาปกป้องบ้านเมืองดีครับแม่ เฮ้ยโหนี่มันมีเครื่องยิง อ๋อมันคราฟแล้วมันคราฟเลยครับเหมือนกับว่าเดี๋ยวมันค่อยทยอยไปมันคงไม่กินแบบกินช่างฝีมือเราไปเยอะใช่ไหม หรือมันกิน ไม่ทำไมมันไถไปรัวๆเลยมันจะไปไหนเนี่ย แล้วทำไมธนูฝั่งนี้มันเยอะจังเนี่ย แล้วเรา ข้าราชบริพารทั้งหลายจงมาเอาหินไปโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เองใช้ทหารช่างเยอะไปละ อ้าวเฮ้ยกลับเข้าเมืองเร็วเองต้องกลับไปทำหน้าที่ ชิบหาย โอ้โห เฮ้ยนี่มันข้าราชบริพารของข้า ใช่ไหมนี่มันชาวเหมือง โอ้ วิหายหมดเลยอ่ะท่านผู้ชมคือเราก็ต้องเอาเงินมาจ้างพวกนี้ใหม่อ่ะดิ ใช่ไหม โอ้หมดเลย วันที่10วันที่10แล้วเรา เอาเหล่าชาวไร่ของเราอ่ะ เฮ้ย ชาวไร่แพงนะ จะบอกว่าชาวไร่ ทิ้งพวกเองทิ้งอาวุธแล้วหนีกันมาเนี่ย โอ้ไอ้พวก ไพร่ทำข้าโกรธแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โอ้โหเครียด เลยฮะมัน ไม่คิดมาก่อนเลยว่า มันจะทิ้งอาวุธที่เรา มอบให้พวกเองเอาไว้ทำมาหากิน โอ้แต่มันทหารช่างมันยึดตรงนี้เลยฮะ มันเหมือนกับว่าแบบมันเหมือนกับว่ามันจะไม่ไปไหนมันจะอยู่ตรงนี้อย่างเดียว เอาเฮ้ยเองใครดอยตังเอาตังค่าคืนมาด้วย เนี่ยมันไม่มีเลยอ่ะมันกลายเป็นว่ามันหมดไปเลยอ่ะ โห แล้วทำไมพวกเองไม่กลับบ้านครับไม่เข้าใจถึงทำไม เองทำไร่ทำนาไม่กลับบ้าน โหหมดเลย เครียดเลยฮะ คือตอนนี้ก็ไม่มีตังค์ด้วยเพราะว่า ชาวไร่ไงคือชาวไร่อยู่ๆมันทิ้งอาวุธของตัวเองหมดเลยตอนนี้กลายเป็นพวกว่างงาน แถมเราเสียทหารช่าง2 คนไปเพราะว่าเราได้สร้างกำแพงอันนี้ขึ้นมาถูกต้องไหม เพราะงั้นเราต้องหาเงินฮะแต่ตอนนี้เงินมันไม่มีอะดิ อุ๊ย เอาตังค์มาด้วย เราจะได้ทำพืชผักสวนครัวต่อฮะ เร็วๆมารับหน้างานหน้าที่พวกเองซะ อย่าอู้งานอย่าอู้งานมาเร็วมาเร็ว หมาของเราหน้าตาแบบ อย่างนี้ แล้วก็ไปทำงานซะ แล้วพวกเองไม่คิดจะกลับบ้านกันบ้างไงในบ้านช่องเนี่ยถามจริง กลับบ้านสิ นี่มืดแล้วนะ เล่นกันไปแต่ละวันให้ผ่านพ้นไป ให้ผ่านไปแต่ละวัน เองก็อัพอันนี้ไปแล้วก็ไปซะนะเร็วๆเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วไอ้ชาวไร่ อย่าบอกนะเองเอาทรัพยากรพวกนี้มาเก็บในยุ้งฉางอะ เฮ้ยแต่เราธนูมันไปกันหมดแล้วพวกเองจะอยู่กันทำไมเนี่ย เร็ว ดูมัน ดูมัน มันไม่ไปไหนเลยมันพักตรงนี้เลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหน้ำใจมันงามมากอ่ะถ้าเองสู้ชีวิตขนาดนั้นเองก็อยู่ไปนะเพื่อนนะ ดูธนูมันอยู่ข้างหน้านู้นหมดแล้ว โอ้โห แล้วเราจะทำยังไงให้มันขยายใหญ่ขึ้นอ่ะ เอ้าเฮ้ย ทางซ้ายแตกเหรอ ไม่นะ โอ้จบเลย จบเลย ทางซ้ายแตกเลยนี่ โอ้วันที่11แล้ว กลายเป็นว่างานช่างงานหยาบแล้วฮะหมดแต่บนดูทางขวา ชิบหายแล้วท่านผู้ชม เราทหารช่างไปไหนหมดมานี่ เอาดูมัน จะบอกนะว่าเราต้องจ้างเงินพวกนี้เองใหม่อ่ะ โอ้โหนี่อยู่ในบ้านกันเพียบ โอ้ต้องจ้างใหม่ด้วย โอ้พวกเอง โอ้บ้านเมืองจะแตกแล้ว ชิบหายแล้วท่านผู้ชมทำไงดีเนี่ย ดูมัน นายท่านก็ขอเงินก่อนจะขอเงินนะพวกเอง ช่วยทำงานให้คุ้มกับค่าจ้างหน่อยเถอะ โอ้กำแพงแตกอ่ะ เฮ้ยโหมันไปขวาหมดแล้วมันกำลังจะไป อย่าเพิ่งออกไปจากบ้านเมือง เอาเงินมาดิเจ้าเราทหาร ชิบหายแล้วไม่มีเงินเลยสักคน ไม่มีเงิน ก็ว่าทำไมมันไม่มาเก็บ โอ้โหหยาบจริงข้าไม่มีเงินน่ะ กินม้ากินก็ไปก่อนนะกินอาหารเร็วๆเร็วๆเร็วๆกินจะได้โตๆ โอ้โหมันออกไปจากบ้านเมืองหมดแล้วข้าไม่อนุญาตให้พวกเจ้าออกจากบ้านข้าเฮ้ยเอาเงินมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ หนึ่ง สอง โอ้ยมันวิ่งมันวิ่ง เฮ้ยอย่าวิ่งอย่างนี้เอาเงินไปแล้วก็กลับบ้านพวกเองไป ใจเย็นกษัตริย์ยังไม่ทันได้ดูดเลือดดูดเลือเลยดูพวกมันทำกัน โอ้โห ออกหมดบ้านแล้ว ที่หายแล้ว คือโมแต่อัปเกรดทางขวาไม่ได้ดูทางซ้ายไง โอ้โหแบบ บ้านเมืองแทบจะล่มจม เร็วฮะเหล่าทหาร คือมันไปอยู่ทางขวากันหมดแต่ที่โอ้โหไปกันหมดเลยเหรอ โอ้พวกเองจะไม่อยู่เป็นเพื่อนข้าหรออยู่เป็นหน่อยดีอุ้ยเงิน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 เฮ้ยใครอมอย่ามาเนียนนะมานี่ อาจจะจ้างเราเจ้าไพร่มานี่ มันนี่แล้วเข้าบ้านข้ามมาเร็ว เราต้อง ทหารมันอยู่ทางขวาหมดเลยท่านผู้ชม ดูแววรู้สึกเหมือนจะแตกอีกสักรอบเลยฮะ อ๋อมันก็ไปทางซ้ายนี่หว่าพอมืด ถ้างั้นเราต้องเก็บอัปเกรดไอ้นี่แล้วท่านผู้ชมอะไรนะ ไอ้เครื่องยิง ให้มันจะรู้ว่าทางซ้ายมันจะระเบิด มากษัตริย์จะยืนเป็นกำลังใจเพียงแค่มีกำลังใจพวกเองก็ ธนู3ตัวเนี่ยนะ ไหวเหรอธนู3ตัวเองนะไอ้ทางขวา แบ่งมามั่งได้ไหม โอ้โหดูมันยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยฝั่งนี้ โอ้โห ไอ้พวกชาวไร่นี่ก็ห่วงผัก หรือจริงๆบ้านมันใหญ่ได้แค่นี้ เอาฮะดวงจันทร์ตกแล้วครับแบบนี้ แสดงว่าคืนนี้ปลอดภัยนะท่านผู้ชม คืนนี้ต้องปลอดภัย ปลอดภัยเถอะอย่ามีตัวอะไรมาเลยนะ เอ้ยวันที่10 12แล้วดิ กริงกริงกริง หยอดตัง แล้วเราทหารช่าง แล้วเงินพอไหมเนี่ยโอ้ไม่พออ่ะ ถ้าไม่พอแบบนี้ต้องทำนักธนูขึ้นแล้วก่อนฮะ มีแค่2เหรียญแค่นี้แหละ ไอ้พวกว่างงานเองก็มาเนียนเนาะ เป็นนายพรานที่เถอะ อ้าว นี่เองยังไม่ไปไหนเลยเหรอประกอบเสร็จก็อยู่ตรงเนี้ยนะ ทำไมทางซ้ายมันดูน่ากลัวกว่าแฮะ หรือเพราะว่ารัศมีในการมันไม่ถึง หรือเราต้องอัปเกรด เกี่ยวไหม เราจะทำยังไงให้มันอัปเกรดไปได้กว้างๆให้มันปลอดภัยเนี่ย ยังไงดี อุ๊ยเอาวิมีตังค์ไอ้พวกนี้อมเงินอีกแหละ มีตังค์ไหมจง ทยอยเอาตังค่ามาให้หมดโอ้โหไอ้นี่เต็มเลย ต้นไม้เหรอถ้าเราแต่มันเป็นสัญลักษณ์เองนะมัน ตัดต้นไม้เหรอตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้จะช่วยได้ไหม ไอ้นี่อัปเกรด มันไม่น่าจะตัดต้นไม้นะ มันแค่สัญลักษณ์ปะหรือมันตัด อ๋อมันตัดเหรอตัดเพื่อขยาย ใช่ไหม อ๋อนั่นไง อ๋อมันตัดเพื่อขยายแบบทำสัญลักษณ์ว่าข้ากำลังขยายพื้นที่แล้วหลังจากนั้นนี่ไง โอ้โหกว่าจะเล่นเป็น อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง คือตัดต้นไม้เพื่อขยายพื้นที่ อ๋อบรรลุแล้วบรรลุแล้วเองมารับตาไม้ก่อน เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ถึงว่าทำไมพวกเองไม่ไปไหนคือเราต้องมาตัดต้นไม้ เร็ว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  ถ้าเกิดเราตัดต้นไม้หมายความว่าเรากำลังขยายดินแดนอยู่ใช่ไหม โอ้โหกว่าจะเล่นเป็นเราคิดว่าต้นไม้มันทำสัญลักษณ์ฮะท่านผู้ชม อย่างนี้นี่เอง อ่ะที่ผายแล้วทหารช่างพอไหมเนี่ย ต้องพอแหละ ออกมาจากรถม้าหน่อยเพื่ออัปเกรดบ้านเมือง เร็วครับเร็วเร็วครับเร็ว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  เร็วคนละตุ๊บคนละตับคนละตุ๊บคนละตับ โอเคเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราไว้แค่นี้ก่อนเนาะใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม bye bye เฮ้ยเอ้ยยิงให้โดนดิเร็ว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  ยิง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  ยิงเร็ว